ผ่านการฟิตซ้อมมาเป็นอย่างดีนะครับ ดูครับซ้ายหน้านี่กระแทกทำลายจังหวะตลอดครับด้านล่างมีอนันต์ตัวลือเด่นเก้าแสน มาลุ้นมาให้กำลังใจอยู่ครับคุณจะได้ครับ
ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับวันนี้ ผู้ให้การสนับสนุนพร้อม โอ้โหเป็นตลาด เพชรเกสรพลาซ่าครับ
แฟนๆนั่งลุ้นกันจ้องแบบไม่มีใครกระพริบตาเลยนะครับ วันนี้เป็นเกมค่อนข้างจะราบรื่นครับทองเพชรเอาแล้วครับ ยังไม่โดนจังๆเลยนะซาบู ยังติดการติดหัวไหล่อยู่ครับยังจอกเวลาหาอดีตหากระโดดทางไม่เจอ
ยิงทุกหมัดนะครับทองเพชร ร่างกายสูงครับ แล้วก็สภาพความฟิตนั้นก็สมบูรณ์แบบมาก ที่ขยับหลอก ลงมาโต้แล้วขึ้นบน พร้อมมากครับ
ออกมาเป็นชุดที่สวยครับทางเพชร บนสลับล่างครับซ้ายศอกมาครบเลยครับ วันนี้โชว์ฟอร์มเสด็จสะเดาจริงๆครับ
มีทุกมีทุกลูกนะครับ
ครับตั้งแต่ติดตามผลงานของฉัตรเพชรมาวันนี้น่าจะสมบูรณ์แบบครับเอาแล้วเอาครับดูตัดลำตัว โอ้โหโอ้โหฮุกซ้ายแตกๆครับว่าซาบูกระเด้งไปนอนครับแต่ว่าเด้งกลับมาสู้อีกทีนึงครับ
พยายามจะออกหมัดโต้ทุกดอกเหมือนกันครับซาบูแต่ว่าถึงแม้ว่าจังหวะจะมีความช้าเป็นรองนะแต่ว่าหัวใจและเลือดนักสู้นี่มีเต็มเปี่ยมจริงครับหาหมัดมาสู้ได้อย่างไม่ยอมแพ้จริงๆ
ยกนี้เราเห็นทุกลูกของฉัตรเพชรนะครับ